มีรายงานจากสื่ออังกฤษว่านักเตะบางส่วนของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเริ่มสูญเสียความมั่นใจในระบบการเล่นของรูเบน อโมริม โดยเฉพาะการใช้แผน 3-4-3 ที่ยังคงยึดมั่น แม้ว่าผลงานของทีมจะไม่ดีขึ้น แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดประสบความพ่ายแพ้ต่อท็อตแนมฮอตสเปอร์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยเจมส์ แมดดิสันเป็นคนทำประตูชัยในนาทีที่ 13 ส่งผลให้ปีศาจแดงแพ้เป็นนัดที่ 12 ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ และมาอยู่อันดับที่ 15 ของตาราง มี 29 คะแนนจาก 25 นัด ห่างจากโซนตกชั้นเพียง 12 คะแนน เดลิเมลนั้นรายงานว่า หลังความพ่ายแพ้ทีมจากกรุงลอนดอน แข้งปีศาจแดงตัดสินใจออกไปรับประทานอาหารที่เมืองแมนเชสเตอร์ เพื่อเติมกำลังใจก่อนเกมสำคัญที่จะมาถึง มีนักเตะบางส่วนของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับเริ่มสูญเสียความมั่นใจในตัวของรูเบน อโมริมที่คุมทีมไปแล้ว 21 นัด หลังเข้ามารับตำแหน่งแทนที่เอริก เทนฮาก โดยสามารถพาทีมเก็บชัยชนะได้เพียง 9 นัดเท่านั้น ล่าสุดอโมริมได้แสดงความไม่พอใจอย่างชัดเจนครับ โดยกล่าวว่าเราอาจเป็นทีมที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด รายงานจากสื่ออังกฤษก็บอกว่านักเตะบางส่วนเริ่มสูญเสียความเชื่อมั่นในระบบการเล่นของอโมริม แม้ว่าพวกเขาจะยังคงสนับสนุน แต่มั่นใจว่าวิธีการของเขาก็เริ่มลดลงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ กลุ่มนักเตะที่ไม่พอใจนั้นเชื่อว่าแม้ทีมจะชนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถเฉพาะตัวหรือโชคมากกว่าชัยชนะที่มาจากการวางแท็กติก แมนยูไนเต็ดกำลังเผชิญกับความท้าทายครั้งใหญ่ครับ หลังจากเสียนักเตะคนสำคัญ ตั้งแต่คริสเตียโน โรนัลโด เจดอน ซานโช รวมไปถึงมาร์คัส แรชฟอร์ดครับ แต่ละคนเริ่มค่อยๆย้ายออกไปในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ส่งผลให้ทีมต้องเจอกับปัญหาในการปรับตัวปัญหาภายใน เพื่อหลีกเลี่ยงการสร้างสถิติฤดูกาลที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกของสโมสร แมนยูจำเป็นต้องชนะอย่างน้อยครับ 10 นัดจาก 13 นัดที่เหลือในฤดูกาลนี้ สำหรับโปรแกรมการแข่งขัน แมนยูกำลังจะไปเยือนเอเวอร์ตันที่อยู่ในฟอร์มที่ดีมากๆ ตามมาด้วยการเยือนอิปสวิชทีมจากโซนท้ายตารางที่ต้องต่อสู้เพื่อการอยู่รอดเช่นกัน